สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ Alvarez ปลื้มทำ2ประตูให้กับเรือใบสีฟ้า จูเลียน Alvarez กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยว่ามีความสุขที่ทำประตูในนัดล่าสุด รวมไปถึงการต้อนรับจากแฟนบอล เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์6-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยตอนนี้ซิตี้เก็บไป 13 คะแนนจากการลงเล่น 5 นัด ตามหลังจ่าฝูงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น หลังจากจบเกมกองหน้าชาวอาร์เจนตินทำคนเดียว 2 ประตูในนัดที่ผ่านมา Alvarez เผยกับ Match of the Day ว่ารู้สึกดีกับการทำประตูในนัดที่ผ่านมา และเชื่อว่าตนเองลงสนามพร้อมเออร์ลิง ฮาแลนด์ได้แน่นอน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมมีความสุขกับผลงานของทีมเป็นอย่างมาก รวมไปถึงสำหรับ 2 ประตูที่ผมทำได้ และการต้อนรับจากแฟนบอลทุกๆคน ผมคิดว่ามันใช่หรือไม่สำหรับฮาแลนด์ พวกเราสามารถลงเล่นร่วมกันใน 11 ตัวจริงได้ พวกเราเข้ากันได้ดี ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีม บางสิ่งดูคุ้นเคยจากการเล่นในอาร์เจนตินา อาทิการ pressing แต่พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่เร็วกว่า ผมต้องปรับตัวในเรื่องนั้น เพื่อนร่วมทีมของผมช่วยเหลือผมอยู่ และผมซาบซึ้งในเรื่องนั้นเป็นอย่างมาก 2 อดีตหอกผู้ดีประสานเสียงฮาแลนด์จะทุบทุกสถิติ ไมเคิล โอเว่นและแกรี่ ลินิเกอร์ 2 อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษล้วนประทับใจผลงานเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตั้งแต่เดบิวต์บนลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีจนถึงเกมที่ถล่มฟอเรสต์ครึ่งกว่าโหล เออร์ลิง ฮาแลนด์เขาจะก้าวมาทำลายทุกสถิติ ฮาแลนด์ใช้เวลาเพียง 38 นาทีของครึ่งแรกในการทำแฮตทริกอย่างสมบูรณ์แบบ ในการทำแฮตทริกครั้งนี้ของเออร์ลิง ฮาแลนด์นับว่าเป็นการทำ perfect hat trick เพราะว่าการทำประตูในครั้งนี้มาจากการยิงด้วยเท้าซ้ายเท้าขวา และการโหม่งทำประตู จนเวลานี้เออร์ลิง ฮาแลนด์ทำไปแล้ว 9 ประตูจากการลงเล่นเพียงแค่ 5 เกมเท่านั้น จากประวัติการทำงานตลอดอาชีพบวกมาอยู่กับทีมที่ขยันปั้นโอกาสอย่างซิตี้ทำให้อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ กล้าฟันธงว่านักเตะวัย 22 ปีรายนี้จะขึ้นหิ้งเบอร์หนึ่งในทุกสถิติการทำประตู ผมย้ำอีกครั้ง ไอ้หนุ่มนี่จะทุบสถิติการทำประตูที่มีอยู่ในปัจจุบัน เขาทั้งใหญ่ทั้งไวเฉียบขาดเวลาอยู่หน้าประตู และอยู่สังกัดทีมที่ซึ่งสร้างสรรค์โอกาสให้เป็นโหล ทั้งหมดทั้งมวลที่น้องมันต้องทำคือดูแลเนื้อตัวให้ฟิตอยู่เสมอ ลินิเกอร์ก็ปลื้มดาวเตะเจ้าของค่าตัว 51 ล้านปอนด์เป็นอย่างมาก โดยเขาได้ระบุเอาไว้ว่า อย่างโหดฮาแลนด์ทำแฮตทริกจากเวลาแค่เพียง 45 นาทีใน 2 เกม เขาบ้าไปแล้ว 9 ประตูที่ฮาแลนด์ทำได้ในเดือนสิงหาคมยังทำลายสถิติมากสุดตลอดกาลเดิมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวลานี้ตามหลังเรคคอร์ดสะสมมากสุดตลอดกาลของอลันเชเลอร์อีก 251 ลูก ทั้งเบอร์ 9 ของซิตี้ยังมีอีก1แอสซิสต์ณเวลานี้เออร์ลิง ฮาแลนด์ขึ้นแท่นเป็นผู้ที่ทำประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีกอยู่ณปัจจุบัน โดยผู้เป็นรองเออร์ลิง ฮาแลนด์นั้นก็คืออเล็กซานโดร มิโตรวิชจากฟูแล่มซึ่งทำไปทั้งหมด 5 ประตู ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ